Estadio Santiago Bernabeu นะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่ Santiago Bernabeu อีกครั้งนะครับ แล้วเราก็กำลังต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไป Tour Bernabeu นะครับ วันนี้เราซื้อ Tour Bernabeu ไว้นะครับ ตอนนี้เข้ามาใน Tour Bernabeu แล้วนะครับ Tour Bernabeu กำลังเดินเข้าสู่ ทัวร์ในซานติอาโกเบอร์นาบิว stadium วันนี้ สิบสาม เมษายน สองห้าหกหก ตอนประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า นะครับ ระหว่างทางที่เดินเข้าก็ได้ถ่ายรูปกับเรอัลมาดริดชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กรุงปารีสนะครับ ที่มาเซโลเป็นกัปตันทีมนะครับ แล้วก็ ปีนั้นเป็นแชมป์ ลาลิก้าของสเปนด้วยนะครับ อันนี้เป็นประวัติ รูปของสโมสรเรอัลมาดริดแล้วก็ถ้วยรางวัลต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน Tour Bernabeu แล้วนะครับ ก็ จองไว้รอบเช้าสุดแต่ว่าคนเยอะมาก ถ้วยแรกนะครับ Spanish Cup Copa del Rey อันนี้ถ้วยโคปาเดเลนะครับ อันนี้ พิพิธภัณฑ์ที่เก็บ National Trophy นะครับ พวก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ นี่เป็นถ้วยนะครับ ถ้วยตู้ที่สองนะครับ เก็บถ้วยเรอัลมาดริดนะครับ พวก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อันนี้ถ้วย โคปาเดลายูฟา น่าจะเป็นยูฟ่าถ้วยก่อนๆ อันนี้ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ แชมป์สโมสรโลกนะครับ อันนี้คือถ้วยนี้บ่งบอกว่าเรอัลมาดริดคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เก่งที่สุดในโลก ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ
¿Dónde está el gol de al, a la Juve?
นี่เป็น น่าจะเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ได้มาทั้งหมด สิบสี่ สมัยนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้วยรางวัลของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ มีเยอะมากนะครับ เนื่องจากเรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วทั้งสิ้น สิบสี่ สมัยนะครับ จนถึงณตอนนั้น เนี่ยครับถ้วย ยู ซี แอล ได้ สิบสี่ สมัยทั้งหมดนะครับ มากที่สุดในโลก อันนี้ก็เป็นรูป ที่ผมถ่ายกับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง สิบสี่ สมัยนะครับ ส่วนนี้เป็นถ้วยแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สิบสี่ นะครับ ที่เพิ่งได้มานะครับ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็ได้แชมป์ถ้วยยุโรปหรือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สิบสี่ มานะครับ อันนี้เป็นถ้วยแชมป์ทั้งหมด อันนี้เป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทุกถ้วย มิลานนะครับเริ่มที่อันนี้มิลานนะครับ เคียฟ อันนี้ปีล่าสุดนะครับเป็นปารีส ที่ ชนะลิเวอร์พูลมานะครับปีล่าสุดที่ได้ อันนี้คาร์ดิฟ เล่นที่เวลส์นะครับ อันนี้ลิสบอน โปรตุเกสนะครับ อันนี้ปีสองพันปารีส อันนี้ถ้วยเก่าๆ นี่ก็เป็นบัลลังก์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ของเรอัลมาดริดนะครับทั้งหมด นี่เป็นถ้วยที่บอกว่าเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ถ่ายรูปกับตาสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็เวลาเรอัลมาดริดได้แชมป์นะครับเขาก็จะไปฉลองกันที่ลานน้ำพุซิเบเลสนะครับที่เราไปกันมาแล้วนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศ ลานน้ำพุซิเบเลส ซานติอาโกเบอร์นาบิวโมเดลใหม่นะครับ ที่กำลังปิดปรับปรุงอยู่
Un legado
นี่คือโมเดล
eterno.
ที่จะเป็นในอนาคต
Gracias por hacerlo posible.
อันนี้ถ้วยเกี่ยวกับ นักฟุตบอลยอดเยี่ยมแล้วก็บัลลังก์ดอร์นะครับ ที่พวกโรนัลโดโมดริช ได้นะครับ อันนี้เป็นถ้วยของพวกทีมบาสบาสเกตบอลของเรอัลมาดริดนะครับ
They have a
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องขายของที่ระลึกนะครับก็จะเอาเหรียญนะครับแล้วก็มา รีดแล้วก็บด รีดทำเป็นรูปสโมสร เรอัลมาดริดนะครับก็จะมีลายต่างๆให้เลือกนะครับว่าจะเอาลายไหน อันนี้เลือกแล้วนะครับเรอัลมาดริดเลือกคอยนี้นะครับแล้วเดี๋ยวหยอดหนึ่งยูโรนะครับ
They only take um
แล้วก็หมุนนะ มันจะหนักขึ้น เนี่ย
อ๋อมันก็รีดใช่ไหมรีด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 
พวงมาลัยมันจะหนักขึ้น น่าจะมาแล้ว
อ่าไหนดูซิใช่ที่เราเลือกไหม
ใช่นะ ใช่
ใช่ไหมใช่แม่โจ้เอาสักอันไหมตัวยังเหลือป่ะเหรียญนั่นหนึ่งยูโรเหลือไหม
เหลือนะ
เหลือเนาะอ่ะโจ้เอาสักลายไหมโจ้ ไม่เอาเลยเหรออ๋อ หนึ่งยูโรมันก็แค่ประมาณสี่สิบบาทไหมโจ้ไม่เอาเหรอ
อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ถูกรีดแล้วก็ประทับลายสโมสรเรอัลมาดริด ตอนนี้ก็กำลังจะเดิน ไปสู่สนาม Bernabeu นะครับ คนคนน้อยกว่าเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเมื่อวานที่เอาชนะเชลซีนะครับ นี่นะเป็นสโมสรของทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เรอัลมาดริด นี่นะครับเป็นภายในสนามซานเตียโก Bernabeu นะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ นี่คือภาพภายในสนามนะครับ ถ้าเลือกตั๋วที่นั่งตรงนี้ก็จะเห็นเห็นชัดมากนะครับ เห็นชัดมาก
แพงมากวิธีการ
นี่จะถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ Ah ouais. Ah ouais, moi non. นี่ครับ นี่คือข้างในทั้งหมดของสนามซานติอาโก Bernabeu นะครับ สนามแห่งนี้จุคนได้ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับ อันนี้เป็นสตาฟนะครับ ก็จะมีสตาฟอยู่ทุกๆมุมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้างในเลยครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับตรงนี้ แต่เมื่อวานมีเตะกับเชลซีไป วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกหก นะครับ เวลาประมาณ สิบโมงสามสิบห้า นี่ครับ เรอัลมาดริดครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาถึงภายในของสนามซานเตียโกเบอร์นาบิวนะครับที่ใช้แข่งจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามจริงนะครับซานเตียโกเบอร์นาบิวสนามจริงนะครับที่เรอัลมาดริดใช้แข่งเป็นสนามเหย้านะครับก็ใหญ่แล้วก็สวยงามมาก อันนี้เป็นถ่ายแบบเลนส์วายนะครับ ถ้าที่นั่งตรงนี้คือมองเห็นทุกอย่าง ชัดมาก ชัดทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าก็น่าจะแพงมากนะครับถ้าเป็นตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของภายในสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับสนามของเรอัลมาดริดนะครับ ผมป๊อปปรินทร์นะครับนี่ก็ถือว่า ได้กลับบ้านนะครับ ได้กลับมาเข้าบ้านที่นี่นะครับ นี่คือบ้านของผมครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดต่อไปนะครับอันนี้เป็นภายในสนามนะครับ เราจะเดินกันไปจุดต่อไป
Smile कर।
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดต่อไปแล้วนะครับ
ไม่ได้แต่เดินตามตามเขาไปเรื่อยๆเดินตามเขาไปตรงเนี้ยเออได้
อันนี้ก็เป็นที่นั่งจริงๆนะครับในสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับเวลาคนมาดูก็จะนั่งที่ตำแหน่งต่างๆตามนี้นะครับตอนนั้นสนามยังปรับปรุงอยู่ อันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ เดินมาอีกจุดหนึ่งก็จะเห็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับในสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ นี่ครับที่เห็นในทีวีประจำทุกนัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรอัลมาดริด ซี เอฟ นี่กำลังก่อสร้างนะครับ
มานั่งชม
ต้องถ่ายเยอะกว่าซานซิโร่ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นทีมรักอันดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินออกจากสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ ก็ได้เล่นที่เครื่องขายของที่ระลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บของที่ระลึกอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายรูปกับด้านในของสนามซานติอาโกเบอร์นาบิว อันนี้ก็เลือกเหรียญแล้วนะครับ อันนี้เลือกเป็นเรอัลมาดริด stadium นะครับ อันนี้เลือกแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวหยอดหนึ่งยูโร นี่นะครับ หยอดแล้วหนึ่งยูโร จากนั้นสามคือหมุนขวา เพื่อกำลังสร้างเหรียญเบอร์นาบิวนะครับ นี่กำลังสร้างเหรียญเบอร์นาบิว หมุนขวา หมุนเรื่อยๆ จะเริ่มหนักแล้ว อันนี้หนักแล้ว น่าจะกำลังรีดเหรียญอยู่ อันนี้หนักแล้ว หมุนไม่ง่ายแล้ว รอเหรียญออก ถ้ามันหมุนเบาเมื่อไหร่ก็คือเหรียญออกครับ หนัก น่าจะมาแล้ว นี่นะครับ เป็นการรีดเหรียญของเรอัลมาดริด stadium หนึ่งยูโร และในช่วงต้นนะครับที่เข้าไปก็จะได้มีการถ่ายรูปกับนักเตะแล้วก็ถ้วยรางวัลนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ได้นะครับ ผมเลือกถ่ายกับนักเตะอันดับสองของโลกอย่างวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับ ในเวลานั้นก็เป็นอันดับสองของโลก อันดับหนึ่งคือคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายมาเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้เป็นถ้วยยุโรปสมัยที่สิบสี่